เฮ้ย หูฟังตัวใหม่ออกมาแล้วแหมมาอ่านสเปคกันเลยดีกว่า โอ้โห ตั้ง 40 Driver 10 Dynamic 10 Planar 10 EST 10 Balance Armature เสียงมันต้องแบบ <laughs> สุดโลกมนุษย์แน่นอน เท่าไหร่ครับพี่ 200,000เองเหรอพี่ โอ้โห ยังไงก็คุ้ม 40 Driver อย่างนี้ ว่าไงนะครับ อ๋อ ผมต้องซื้อ amp ด้วยเหรอครับ อ๋อ ถ้า amp ไม่ดีเสียงมันก็ไม่ดีใช่ไหมครับ amp เท่าไหร่ครับ100,000เหรอครับ ได้ได้พี่ เออว่าไงนะครับ เคเบิลด้วยเหรอครับ เคเบิลที่อยู่ในนี้ไม่ดีพอใช่ไหมครับ ต้องซื้ออัปเกรดใช่ไหมครับ เสียงมันถึงจะดีขึ้นด้วย อ๋อ เท่าไหร่ครับ อ๋อบวกอีก 50,000อ๋อ สบายสบายพี่เพื่อเสียงที่มันดีที่สุดในโลกเนี่ยผมจ่ายได้ หยุดก่อนครับ ถ้านี่คือคุณในเวลานี้นะครับ เก็บกระเป๋าตังค์เข้ากระเป๋าแล้วดูวิดีโอนี้จนจบก่อนนะครับ เพราะในวิดีโอนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้รายละเอียดทุกอย่างที่จะทำให้คุณไม่โดนหลอกในโลกของหูฟังอีกต่อไปครับ แถมคุณจะประหยัดตังค์แบบมหาศาลเลยด้วย Hello everyone สวัสดีครับ ผมชื่อทิมมี่นะครับ แล้ววันนี้เรามาดูกันถึง 6 ข้อสิ่งที่ควรรู้จะได้ไม่โดนหลอกในโลกของหูฟังนั่นเองนะครับ หรือว่าในโลกของ audio ไปเลยก็ได้ ผมเชื่อนะครับว่าใครที่เข้ามาในวงการหูฟังนะครับ เข้ามาค้นหาเสียงที่ดีกว่าเดิม เพราะคุณเป็นคนที่รักเพลงมากนะครับ แล้วพอคุณ search ใน Google หรือใน YouTube นะครับ คุณก็จะเจอโฆษณาหลากหลายโฆษณาจากหลาย ๆ ร้าน หรือไม่ก็จากแบรนด์โดยตรงเลยที่เอาหูฟังมาขายคุณ เอาหูฟังมาโฆษณาให้คุณฟังนั่นเองนะครับ แล้วคุณก็จะได้ยินสิ่งเดิม ๆ เสียงเบสหนักแน่นมีความมัน เสียงคนร้องเป็นธรรมชาติ มีความนุ่มนวล เสียงย่านสูงเก็บรายละเอียดได้เยอะฟังสบาย เวทีหรือ stage ก็กว้างมาก ๆ และถามว่าคนเราที่เป็นลูกค้าเนี่ยเราสามารถรู้ได้ไงว่าสิ่งที่เขาโฆษณาเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง วันนี้เราจะมาเจาะ basic ทุกประเด็นสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนที่จะเข้าไปซื้อหูฟัง พร้อมแล้วไหมครับ เรามาเริ่มกันเลย ข้อที่1นะครับแพงกว่าไม่ได้แปลว่าดีกว่า ของชิ้นไหนนะครับที่มีราคาแพงกว่ายิ่งในโลกของเทคโนโลยีนะครับทำให้คนหลายคนที่อาจจะไม่ได้อ่านมาหรือไม่ได้ study ด้านนี้มานะครับ หลงเชื่อว่ามันดีกว่า และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของหูฟังครับ เชื่อผมนะครับ ผมเป็นคนที่อยู่ในโลกหูฟังมานานมากแล้วนะครับ 3 ปีแล้วผมได้ลองหูฟังตั้งแต่ราคา 100 บาทยันราคาแสนบาท ในบ้านผมเองนะครับผมก็มีหูฟังเกิน 100 คู่นะครับ จากราคาต่ำสุดไปราคาเหยียบแสนผมก็มีครับ คือผมลองมาทั่วหมดแล้ว แล้วผมก็บอกคุณได้เต็มปากเลยว่า แพงกว่าไม่ได้แปลว่าเสียงดีกว่าเสมอไปนะครับ หลาย ๆ ทีนะครับราคาที่แพงกว่านะครับมันเกี่ยวกับแบรนด์เนมนะครับอาจจะเป็นแบรนด์ที่เขาทำของที่ออกมาแพงอยู่แล้วนะครับ หรือไม่ก็เกี่ยวกับ accessory สิ่งที่คุณได้มาพร้อมกับการซื้อหูฟัง หรือไม่ก็วัตถุดิบ material ต่าง ๆ ที่เขาใช้ในการสร้างหูฟังนะครับ บวกนวัตกรรมต่าง ๆ ที่เขาคิดค้นขึ้นมาเพื่อหูฟังตัวนี้นะครับ แต่หลาย ๆ อย่างที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องหรือไม่ได้เกี่ยวเยอะ กับ Quality ของเสียงเลย Quality ของเสียงมาจากตัว Driver และการทูนของ Driver แต่ละตัวนะครับ นวัตกรรมต่างๆนะครับที่แบรนด์ส่วนใหญ่เอามาใส่ในหูฟังนะครับเขาเอามาช่วยในการ tuning ของเสียง แต่ต่อให้เขาเอานวัตกรรม110พันอย่างมาช่วยนะครับ มันก็ไม่ได้แปลว่า tuning ของเสียงมันจะออกมาดีนะครับ คิดง่ายๆแบบนี้ครับ เหมือนเชฟที่ดีที่สุดในโลก เขาสามารถทำอาหารกับวัตถุดิบอะไรก็ได้ มันก็จะออกมาอร่อย แต่เชฟที่ทำอาหารไม่ค่อยเก่งนะครับ ต่อให้มีวัตถุดิบชั้นระดับโลกก็ทำอาหารออกมาไม่อร่อยสู้เท่าเชฟระดับโลก คล้ายๆกันครับ ต่อให้คุณมีนวัตกรรมร้อยพันชิ้นนะครับ หูฟังก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเสียงดี เพราะนวัตกรรมพวกนั้นนะครับ มันมีแน่นอนครับเมื่อนวัตกรรมใหม่ๆออกมานะครับ บวกกับคนที่ทูนหูฟังเก่งๆทำให้สินค้าออกมาเนี่ยดีกว่าสินค้าตัวอื่นที่อยู่ในตลาดครับ มันเกิดขึ้นแน่นอน แต่ มันเกิดขึ้นน้อยน้อยมากครั้งกว่าที่คุณคิด ข้อที่ 2 Driver เยอะไม่ได้แปลว่าเสียงดี อันนี้คล้ายกับจุดที่แล้วที่ผมพูดถึงนะครับ Sound quality หรือ quality ของเสียงเนี่ยมันอยู่กับ tuning กับ quality ของ driver driver ดี driver ไม่ดีนะครับ driver เยอะในหูฟังตัวหนึ่งเนี่ยไม่ได้แปลว่า driver พวกนั้นจะทูนออกมาได้ดี หรือว่า driver พวกนั้นจะมี quality ที่สูงนะครับ driver เยอะหลาย ๆ ทีก็แค่แปลว่า driver เยอะ แล้วตอนนี้คุณอาจจะถามว่าทำไมแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ไม่ใช้แค่1 driver ล่ะ หรือว่าแค่2 driver ทำไมต้องใช้ driver เยอะด้วยนะครับ driver แต่ละ driver มีคุณสมบัติไม่เหมือนกันครับ Dynamic เทียบกับ Planar เทียบกับ BA เทียบกับ EST คุณสมบัติแตกต่างกันครับ Tuning บาง Tuning นะครับจำเป็นต้องใช้หลาย driver หรือว่าใช้ driver หลากหลายชนิดมาผสมกันเพื่อจะได้ tuning อย่างที่เขาต้องการนะครับ แต่มันก็วนกลับไปสิ่งที่ผมพูดถึงก็คือ ถ้า engineer หรือคนทูนหูฟังเขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่นะเขาก็จะสามารถทำ tuning นั้นออกมาเนี่ยโดยการใช้ driver ที่น้อยที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะครับ หลาย ๆ แบรนด์ชอบอัด driver เข้าไปในหูฟังเยอะ เพราะว่ามันฟังดูดีนะครับ driver เยอะเสียงมันต้องดีแน่นอน มันดีสำหรับการโฆษณาครับ แต่อย่างที่ผมบอกก็คือ driver เยอะหลาย ๆ ทีก็ แค่แปลว่า driver เยอะ ข้อที่ 3 Frequency Response Graph จะช่วยชีวิตคุณ Frequency Response Graph หรือเรียกสั้นๆว่า FR Graph นะครับ เป็นกราฟที่ใช้วัดระดับเสียงนะครับ อย่างที่คุณเห็นบนจอนะครับ นี่คือ FR graph ของหูฟังตัวหนึ่งนะครับ และด้วย FR graph เนี่ย คุณสามารถมองได้ว่าเสียงของหูฟังเนี่ย เสียงมันจะออกมาประมาณไหนนะครับ แล้วยิ่งคุณมีประสบการณ์ของการฟังหูฟังเยอะ บวกกับการอ่าน FR graph ที่เยอะเนี่ย คุณจะสามารถมองแค่กราฟ และสามารถจินตนาการได้เลยว่าเสียงของหูฟังตัวเนี้ยมันจะออกมาเสียงประมาณไหนนะครับ เราสามารถดูได้ว่าสิ่งที่ แบรนด์เขาโฆษณากันเนี่ยจริงหรือไม่จริงนะครับ สมมุตินะครับว่าแบรนด์เขาโฆษณาว่าหูฟังตัวนี้มีเสียงร้องที่ธรรมชาตินุ่มมีเบสที่เยอะมีย่านสูงที่ให้รายละเอียดเยอะสะอาดแล้วก็เนียนนะครับ แต่คุณมาดูกราฟแล้วคุณก็เห็นว่าเบสมันก็ไม่ได้สะอาด คนร้องก็ไม่เท่าเทียมกัน แถมเสียงสูงก็ยังมีจุดแหลมจุด peak เยอะไปหมดเลย แค่นี้ครับ แค่อ่านกราฟ FR เป็นเนี่ย คุณก็ปกป้องตัวเองจากโฆษณาทุกโฆษณาที่อยู่ในตลาดได้แล้ว แต่ผมก็ต้องขอพูดอย่างหนึ่งก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมอธิบายเกี่ยวกับ FR graph ในวันนี้เป็น basic เท่าที่จะ basic ได้นะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้เฉยๆว่ามันมีวิธีในการดูว่าหูฟังคุณน่ะเสียงจะออกมาประมาณไหนนะครับ เมื่อคุณเริ่มใช้ FR graph แล้วคุณเริ่มชำนาญกับมัน คุณเริ่มลองหูฟังหลายตัวแล้วเทียบกับกราฟหลายๆตัวนะ คุณจะเกิดความชำนาญความเก่งขึ้นมาเองนะครับ และคุณจะเข้าใจมากขึ้นเองนะครับว่า FR graph แต่ละจุดเนี่ยมันมีผลอะไรกับเพลงบ้าง แต่สำหรับวันนี้นะครับ แน่นอนว่าการที่คุณอ่าน FR graph เป็นต่อให้เป็นระดับ basic ก็ตาม จะทำให้คุณมีความมั่นใจในการซื้อของ และมีเกราะป้องกันต่อโฆษณาที่คุณได้ฟังเนี่ยเยอะมากขึ้น ข้อที่ 4 แอมป์ไม่สำคัญ ถ้าคุณอยู่ในโลกของหูฟังมาสักพักแล้วนะครับ คุณอาจจะได้ยินสิ่งที่เรียกว่าแรงขับนะครับ บางแบรนด์หรือบางร้านอาจจะโฆษณาว่าหูฟังบางตัว ต้องใช้แรงขับค่อนข้างจะเยอะเสียงมันถึงจะดีนะครับ เขาก็เลยแนะนำให้คุณซื้อแอมป์ใหม่พร้อมกับหูฟังตัวใหม่ด้วยนะครับ เพื่อคุณจะได้มีพลังที่พอสำหรับการใช้หูฟังตัวนี้ เพื่อเสียงของมันจะได้มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงแล้วก็เรื่องไม่จริงนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าถึงจุดนั้น เราต้องมาอธิบายก่อนว่าแอมป์เนี่ยมันทำอะไรกันแน่นะครับ แอมป์เนี่ยเป็นตัวที่ให้พลังงานให้กับหูฟัง หูฟังคุณจะได้เล่นเพลงได้ใน volume เสียงที่คุณอยากจะฟัง แค่นั้นเองครับผม มันไม่ได้มีผลต่อการทำให้เสียงของหูฟังคุณดีขึ้นใด ๆ เลยครับ มันแค่ทำให้หูฟังคุณเสียงดังขึ้น ทีนี้พอคุณเข้าใจแล้วนะครับ เรากลับไปถึงจุดที่แล้วกันดีกว่านะครับ จริงหรือไม่จริงที่คุณต้องการแอมป์ที่มีพลังเยอะกว่าตัวที่คุณมีนะครับ จริงต่อเมื่อคุณใช้หูฟังใหญ่นะครับ หูฟัง over ear หรือไม่ก็ speaker ที่ต้องใช้พลังค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถึงจะได้เสียงที่ดังพอที่คุณสามารถฟังได้นะครับ แต่ไม่จริงตอนคุณใช้หูฟัง In-Ear หูฟัง In-Ear ทุกตัวนะครับ แล้วก็ทุก driver ด้วยไม่เกี่ยวว่า Planar EST BA Dynamic Driver ไม่เกี่ยวครับ หูฟัง In-Ear ทุกตัว แล้วผมลองมาเกิน 200-300 ตัวแล้ว ตั้งแต่ราคาถูกสุด ยันราคาเกือบแพงที่สุด ไม่มีตัวไหนที่เสียบตรงกับโทรศัพท์แล้ว เล่นเพลงได้เสียงดังไม่พอครับ ไม่มีครับ แล้วเมื่อหูฟังมันสามารถเล่นเสียงได้ดังพอแล้วจากการเสียบตรงกับโทรศัพท์ จริง ๆ มันเล่นได้ดังกว่านี้ด้วย ดังจนเกินขีดของความปลอดภัยด้วยซ้ำนะครับ มันหมายความว่า แอมป์สำหรับหูฟัง In-Ear ไม่จำเป็นต้องมีครับ ประหยัดเงินไม่ต้องซื้อแอมป์ถ้าคุณใช้แค่หูฟัง In-Ear แล้วตอนนี้คุณก็อาจจะถามว่าอ้าวแล้ว DAC ล่ะ DAC นี่จำเป็นต้องมีไหม DAC เนี่ยผมยังเห็นประโยชน์นะครับ แต่ว่าคุณก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ DAC ราคาแพงอยู่ดีนะครับ จริงๆ เหตุผลที่คุณจะต้องซื้อ DAC หรือว่าจำเป็นต้องซื้อ DAC ก็คือ ถ้าคุณฟังเพลงจากโทรศัพท์หรือจากคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยคุณได้ยินเสียงที่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ มีเสียง hiss มีเสียงซ่าๆอะไรก็ตามนะครับ คุณต้องซื้อ DAC ในการเปลี่ยนให้เสียงตรงนั้นน่ะออกมาสะอาดมากขึ้น DAC เนี่ยมันจะมีเรตติ้งที่ชื่อว่า SINAD มันเริ่มลึกแล้วฟังกับผมแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งกดออกนะครับ SINAD เนี่ยมันเป็นสกอร์ที่เขาให้กับ DAC กับ AMP ที่สามารถเล่นเสียงได้แบบสะอาดนะครับ สกอร์ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ ตอนนี้ DAC ที่ได้เรตติ้งสูงสุดนะครับจะอยู่ที่คะแนน SINAD ประมาณ 130 แต่เขาบอกกันว่านะครับคะแนน SINAD ที่มากกว่า 80 นะครับมนุษย์ของเราเนี่ยก็ไม่สามารถแยกแยะออกได้แล้วนะครับ ก็คือคะแนน 80 นี่คือมันสะอาดเท่าที่มนุษย์เราจะได้ยินแล้วว่ามันสะอาดนะครับ สูงมากกว่านี้ก็คือไม่จำเป็นแล้วมันถือว่าเวอร์นะครับ และจุดนี้สำคัญเพราะอะไรครับผม เพราะว่าผมจะแนะนำ DAC ตัวหนึ่งให้ทุกคนใช้นะครับ และเป็น DAC ตัวเดียวที่คุณต้องการตลอดชีวิตนะครับ ถ้าคุณใช้หูฟัง In-Ear และ DAC ตัวนั้นก็คือ Apple Dongle DAC USB-C นั่นเองนะครับไอตัวนี้แหละไอตัวจิ๋วนี่แหละครับ มี SINAD คะแนนที่ 99 ใช่ครับ มันเสียงสะอาดแบบเหลือเชื่อเลยครับ ไอตัวเล็กราคาถูกๆ แค่นี้แหละ ไม่จำเป็นเลยที่คุณต้องซื้อ DAC ราคาแพงๆครับ ไม่จำเป็น โอ้ สวัสดีครับ ผมทิมมี่จากในอนาคตนะครับ อยากมาเสียบนิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง DAC กับ AMP นะครับ จริงๆ เรื่อง DAC กับ AMP เนี่ยมันเจาะลงไปได้ลึกกว่านี้ด้วย แล้วก็มันก็มีเหตุผลเหมือนกันที่ทำไมถึงควรซื้อ DAC ราคาที่แพงหรือซื้อ AMP ราคาที่แพงนะครับ แต่จุดประสงค์ของวิดีโอนี้ผมแค่จะมาสื่อสารให้ทุกคนรู้ว่า DAC กับ AMP เนี่ยจริงๆ แล้วเป็นสินค้าอยู่ในหมวดของความอยากได้มากกว่าอยู่ในหมวดของความจำเป็นนะครับ ถ้าใครมาบอกคุณว่าคุณจำเป็นต้องมี DAC ตัวนี้ หรือจำเป็นต้องมี AMP ที่พลังแรงขึ้นนะครับ ไม่จริงครับ คุณไม่จำเป็นนะครับ Apple Dongle DAC แค่นี้ก็พอแล้วครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณเอาเงินที่คุณจะไปลงกับ DAC กับ AMP ไปซื้อหูฟังใหม่ที่แพงกว่านะครับ คุณจะเห็นความแตกต่างของ Quality กับเสียงมากกว่านะครับ ถ้าคุณซื้อหูฟังใหม่ สมมุติคุณมีตังค์5,000 บาท จะไปซื้อ DAC หรือซื้อ AMP นะครับ แต่หูฟังของคุณที่ใช้อยู่เนี่ยราคาแค่ 1,000 บาทนะครับ คุณเอา 5,000 นั้นน่ะไปซื้อหูฟังใหม่ คุณจะได้เสียงอัปเกรดที่เห็นได้ชัดเจนมากกว่ามหาศาลเลยนะครับ ข้อที่ 5 สายอัปเกรดไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย ใช่ครับ สายอัปเกรดที่เขาบอกว่าเปลี่ยนเสียงหรือว่าสามารถซ่อมเสียงหูฟังของคุณได้นะครับ เปลี่ยนหูฟังเก่าเป็นหูฟังใหม่แค่เปลี่ยนสายไม่จริงครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมมีหูฟังหลายตัว ผมก็มีสายหลายสายเหมือนกันนะครับ สายของผมก็มีตั้งแต่ราคา ถูกๆ จนถึงราคา 30,000 ผมก็มี ผมบอกได้เลยว่ามันไม่สามารถซ่อมเสียงที่ไม่ดีได้ ถ้าคุณฟังหูฟังของคุณ แล้วคุณไม่ชอบเสียง คุณรู้สึกว่ามันขาดตกหล่นเล็กๆน้อยๆตรงนี้ตรงนั้นนะครับ การซื้อสายอัปเกรดไม่สามารถซ่อมเสียงตัวนั้นได้นะครับ วิธีเดียวที่จะทำให้เสียงมันดีขึ้นก็คือ การซื้อหูฟังที่เสียงดีกว่าตัวที่คุณมีแค่นั้นครับ แล้วถ้าถามผมว่าการเปลี่ยนสายเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเปลี่ยนเสียงบ้างไหม ในประสบการณ์ของผมมันก็เปลี่ยนนะครับ แต่ว่ามันเปลี่ยนในแบบที่ว่า มันเล็กน้อยมากๆนะครับ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่หูดีแบบมากนะครับ หลาย ๆ ทีคุณอาจจะไม่ได้ยินข้อแตกต่างเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ที่แน่นอนก็คือนะครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเสียงพอที่จะซ่อมอะไรเกี่ยวกับหูฟังของคุณได้นะครับ ถ้าคุณอยากได้หูฟังที่เสียงดีขึ้น เอาเงินของคุณซื้อหูฟังที่เสียงดีขึ้นครับ อย่าเอาเงินไปลงกับสายอัปเกรด และข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายครับ BURN IN is bullshit ใช่ครับ BURN IN มันไม่มีจริงครับผมได้ลองกับมือมาแล้วหลาย ๆ ตัวเลยครับ BURN IN ฟังเอง BURN IN แล้วก็วัดเสียงด้วย ไม่มีความแตกต่างเลยครับ ถึงจะมีสมมติผมให้นิดนึงอ่ะ อาจจะมีก็ได้ แต่แน่นอนว่ามันไม่สามารถซ่อมเสียงหูฟังของตัวนั้นได้ ถ้าสมมติคุณซื้อหูฟังมาปุ๊บ คุณฟังแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ชอบ คุณยังไม่เต็มที่กับมันนะครับ การ burn in 200 300 1,000 ชั่วโมง 2,000 ชั่วโมง มันก็จะไม่ทำให้คุณชอบหูฟังตัวนั้นมากขึ้นนะครับ แต่ผมก็ได้ยินคนบางคนจากทางไกลมาแล้ว เฮ้ย แต่ผมได้ยินเสียงที่แตกต่างนะ ผมใช้หูฟังไปสักพักหนึ่งเสียงมันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ อันนี้ผมอธิบายได้ครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่ในวงภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า brain burn in หรือภาษาไทยแปลว่า สมองคุณเกิดความเคยชิน สมองของคนเรานะครับเกิดความเคยชินกับหลาย ๆ อย่างได้ง่ายมาก ๆ เลยนะครับ สมมุติคุณเดินเข้าไปในร้านอาหารนะครับ คุณอาจจะได้กลิ่นอาหาร แต่ว่าถ้าคุณถามเชฟ ถามคนที่ทำงานในร้านอาหารนะครับ เขาอาจจะไม่ได้กลิ่นอาหารเหมือนที่คุณได้กลิ่นนะครับ เพราะว่าเขายืนอยู่ตรงนั้นมา 8 ชั่วโมงเนี่ยเขาชินกับกลิ่นนั้นมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็จริงกับหูฟังเหมือนกันนะครับ เมื่อคุณฟังหูฟังตัวหนึ่งไปนานๆนะครับ คุณก็จะเกิดความเคยชิน แล้วเสียงมันก็จะรู้สึกว่ามันดีมันโอเคนะครับ แต่เมื่อคุณเปลี่ยนไปใช้หูฟังที่ดีขึ้นเมื่อไหร่ หรือว่าคุณเปลี่ยนไปใช้หูฟังที่มันคนละตัวกันนะครับ และกลับมาใช้ตัวเก่า คุณก็จะรู้สึกเลยว่า มันมีอะไรผิดปกติกับหูฟังตัวนี้นะครับ เหมือนครั้งแรกที่คุณได้หยิบหูฟังตัวนี้มาใช้เลยครับ อย่าไปเชื่อครับเมื่อร้านบอกว่า อ๋อ คุณต้อง burn in สัก 200 ชั่วโมงเสียงมันถึงจะดีขึ้นนะครับ ถ้าคุณซื้อหูฟังตัวหนึ่งมา แล้วคุณไม่ชอบครับ คืนครับ อย่าไป burn in 200 ชั่วโมง แค่คืนแล้วก็ซื้อตัวใหม่ครับ ผมลืมไปเลย <laughs> มันมีอีกข้อหนึ่งฮะ ข้อโบนัสกันข้อ 7 นะครับ เวทีเสียงหรือ sound stage มีจริงหรือไม่มีจริง อันนี้เป็นข้อที่ผมว่าสนุกพอสมควรนะครับ Sound stage หรือเวทีเสียงเนี่ยเป็นความรู้สึกของความกว้างของเสียงเพลงนะครับ เมื่อคุณฟังเพลงอยู่ อันนี้มีจริงหรือไม่มีจริงนะครับ ผมต้องบอกได้ว่าทั้งจริงและก็ไม่จริงครับ มันจริงสำหรับหูฟังแบบ over ear หรือว่า speaker นะครับ แต่มันไม่ค่อยจริงสำหรับหูฟังแบบ in ear นะครับ เพราะว่า sound stage หรือเวทีความกว้างของเวทีเนี่ยมันเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า HRTF นะครับ ใช่ครับ มันเริ่มลึกอีกแล้ว แต่ผมสาบานว่ามันสำคัญนะครับ HRTF หรือว่า Head Related Transfer Function มันเกี่ยวกับปฏิกิริยาของคลื่นเสียงเมื่อมากระทบกับไหล่กระทบกับหัว กระทบกับใบหูของคุณก่อนที่จะเข้าไปในรูหูของคุณนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันทำให้คนเราสามารถแยกแยะออกได้ว่าเสียงไหนอยู่ไกล เสียงไหนอยู่ใกล้ ตรงนี้แหละมันสร้างไอ้เวทีหรือ sound stage ที่กว้างนะครับ แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ หูฟัง in ear ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับไหล่ เกี่ยวกับหู เกี่ยวกับใบหูของคุณเลย มันเสียบตรงเข้าหูของคุณครับ แสดงว่า sound stage ที่อยู่นอกหัวหรือเวทีที่กว้างหลุดออกจากหัวเนี่ยในหูฟัง in ear เป็นไปไม่ได้ในหลากหลายสถานการณ์ มันมีสถานการณ์เดียวนะครับที่สามารถได้ sound stage ที่ออกนอกจากหัวได้จากหูฟัง in ear นั่นก็คือถ้าเพลงมันถูกอัดมาแบบ Dolby Atmos หรือว่าใช้วิธีการอัดที่คล้ายๆ Dolby Atmos แต่อันนั้นคือ topic สำหรับวิดีโออื่นนะครับ เราจะไม่เข้าไป topic นั้นในวันนี้ แล้วตอนนี้คุณก็อาจจะถามผมว่า เอ้าทำไมหูฟังบางตัวเสียงดูเหมือนกว้างกว่าหูฟังอีกตัวที่ผมเคยลองล่ะคำตอบง่ายๆครับ tuning ครับผม tuning บางสไตล์จะให้เสียงที่ออกแนวกว้างกว่า tuning สไตล์อื่นๆนะครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า sound stage หรือเวทีเสียงที่กว้างเนี่ยสามารถสร้างได้ใน tuning และถ้ามันสร้างได้ใน tuning คุณก็สามารถดูได้ใน FR graph นั่นเองนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่ามันใช้ความชำนาญระดับสูงพอสมควรนะครับ ที่จะสามารถอ่าน FR graph แล้วมองเห็นได้ว่า tuning สไตล์ไหนมันจะมี sound stage หรือมีเวทีเสียงที่กว้างกว่า tuning สไตล์อื่นนะครับ เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยมาก แต่ถ้าคุณอ่านเป็นคุณก็สามารถมองเห็นได้ครับผมว่า Tuning ไหนจะมี soundstage ที่กว้างและ tuning ไหน soundstage ออกมาแคบๆครับ โอเค วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ 7 ข้อที่ควรรู้จะได้ไม่โดนหลอกในโลกของหูฟังนะครับ ถ้าคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ ในอนาคตผมจะมีวิดีโอออกมาเพียบเลยที่เกี่ยวกับหูฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนะนำหูฟังจะเป็น tutorial สอนต่างๆ หรือว่า tips and tricks วิดีโอที่สไตล์ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้ววันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับ เหนื่อยมาก Peace out <laughs> bye.
君が笑うだけで何でもできる気がする。一緒に作った思い出は全部宝物。